อ๋อ ตามมาจากตราดเหรอครับ กองเชียร์ตราดมากี่คนครับพี่
มาประมาณอะไร ร้อย
อ๋อเยอะอยู่นะฮะ
กำลังมาอีกมาร้อยกว่า
เป็นร้อยเลยเหรอครับ
จ้ะจ้ะ
โอ้ไกลเนาะ
จ้ะ
ครับผม ตามเชียร์ทุกนัดเลยหรือเปล่าครับ
แถบแถบทุกนัด แถบทุกนัด
แทบทุกนัด
ใจใจทุกแมตช์เลย
อ๋อครับผม ขอบคุณครับ
น้องก็มาทุกแมตช์เหมือนกัน
หนูก็มาทุกแมตช์เหรอ ครับ